ผู้สอนต้องสอนนักกีฬาให้รู้จักการผสมผสานการออกหมัด ให้เป็นชุดนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับอย่างเช่นหมัด1-2ฮุกนะครับ1ฮุกนะครับ หรือนะครับแยบ1-2แยบอะไรนี้แล้วแต่นะอยู่ที่ผู้สอนจะ กำหนดให้นักกีฬาทำนะครับนักกีฬาลองตั้งการ์ดดูครับ นะครับ1-2แยบครับ แยบ2ครั้ง1-2ฮุก นะครับออกให้แคบดูนะครับผู้สอนต้องดูนักกีฬาด้วยครับ1-2ฮุก เดิน1-2อัปเปอร์คัต1-2ฮุก ครับ ครับแยบแยบ1-2ฮุก นะครับ ขยับไปนะครับขยับช้าผู้สอนสามารถแต่งนักกีฬาได้ นะครับแยบอัปเปอร์คัตหลัง ฮุก แยบอัปเปอร์คัตหลังฮุก แยบ นะ เนี่ย นะครับก็สอนนักกีฬามาเป็นชุดนะครับครับมาดูการชกหมัดทีละ3หมัดนะครับจะเริ่มจากแยบฮุกตรง ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ1-2อัปเปอร์คัต1-2อัปเปอร์คัตฮุก เอาว่าไป นะครับก็จะได้หมัดนะครับ ออกให้ดี นั่นแหละ ครับเมื่อเราสามารถต่อยหมัดได้แล้วนะครับเราก็จะต้องรู้จักการต่อยให้ต่อเนื่องนะครับดูตัวอย่างนะครับผมทำให้ดูก่อนนะครับแยบครับออกมาก็เอาอีก ไปได้เรื่อยๆนะครับ ต่อยไปเรื่อยออกไปเรื่อยครับสามารถออกมาต่อยได้ต่อเนื่องนะครับ ชุดแรกไปชุดสองมาอีก ดัดแปลงรูปแบบการชกได้ตลอดนะครับ ดูให้ดี ออกให้ถูกต้อง ออกให้ถูก มืออยู่ไง นะครับ ครับก็สามารถต่อยผสมผสานได้นะครับตอนนี้เราจะต่อยหมัดเป็นชุดนะครับคือ4หมัด5หมัดขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเราจะต่อยตรงนี้ได้เราต้องมีการฝึกฝนมานะครับคือการวางเท้าการเคลื่อนที่การออกหมัดที่ถูกต้องถูกวิธีเราถึงจะสามารถต่อยหมัดออกเป็นชุดได้นะครับผสมผสานไปนะครับออกหมัดให้ต่อเนื่องนะครับ สามารถต่อยได้ตลอดออกให้แคบ ครับ เปลี่ยนรูปแบบการชกอยู่ตลอดเวลานะครับต้องดัดแปลงนะครับไม่ซ้ำแบบเก่า ดูด้านข้างแคบแคบอย่ากางมาก แคบแคบ ครับก็คือสามารถต่อยเป็นชุดได้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำไปเราสามารถต่อยหมัดได้ตลอดนะครับ ต้องมีการผสมผสานที่ดี